กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน การเสิร์ฟ เป็นการส่งลูกไปยังแดนฝ่ายตรงข้าม มีสองลักษณะ ดังนี้ 1. การเสิร์ฟลูกมือล่าง 2. การเสิร์ฟลูกมือบน สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการเสิร์ฟลูกมือบนนะครับผม การเสิร์ฟลูกมือบนมีวิธีเสิร์ฟดังนี้ 1. ยืนตรงพร้อมกับหันหน้าเข้าหาตาข่าย ยืนแยกเท้าห่างกันประมาณ 1 ฟุต 2. ใช้มือข้างที่ไม่ถนัดโยนลูกบอลขึ้นเหนือไหล่ ขณะโยนลูกบอลให้ยกแขนข้างที่ถนัดไปทางด้านหลัง ตั้งข้อศอกบิดไหล่ขวา ย่อเข่าเล็กน้อย 3. ใช้ฝ่ามือบริเวณส่วนล่างตีตรงกลางส่วนหลังของลูกบอล โดยเหยียดตัวตรงในขณะฝ่ามือถูกลูกบอล เหยียดแขนพร้อมกับก้าวเท้าข้างที่ถนัดไปข้างหน้า
สำหรับการเสิร์ฟลูกมือบนนะครับ สายตานะครับจะต้องมองไปที่ตะข่ายนะครับ จะแตกต่างกับการเสิร์ฟลูกมือล่างนะครับ การเสิร์ฟลูกมือล่างนั้น เราจะหันหน้าไปฝั่งโน้นเพราะเราจะใช้ไหล่นะครับ ชี้หาตะข่ายโอเค เดี๋ยวเรามาดูการเสิร์ฟลูกมือบนกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ยืนท่านำเท้านำเท้าตามคือท่าเตรียมนะครับ เรามาดูนะครับท่าเตรียมนะครับ สังเกตนะครับ แขนซ้าย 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 แขนซ้ายชี้นำนะครับ 1เตรียม 2เปิดข้อศอกมาด้านหลัง พร้อมกับถ่ายน้ำหนักมาด้านหลังนะครับ แล้วแขนซ้ายชี้ขึ้นเล็กน้อย ต่อไปขั้นตอนที่ 3 นะครับ โยนบอลมือซ้ายนะครับ โยนบอลขึ้นประมาณ 10ถึง15เซนติเมตรแล้วก็พอเสิร์ฟขั้นที่ 4 ก็ follow แขนไป ในการ follow แขนเราจะต้องเกร็งฝ่ามือนะครับ เราจะต้องเสิร์ฟกลางบอลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเสิร์ฟมือบนมา ผมสาธิตให้ดูประมาณ 3 รอบนะครับจำขั้นตอนได้ไหมครับเอาช้าๆนะครับ เตรียมพักศอกมาด้านหลังนะครับ โยนบอลขึ้น ถ่ายน้ำหนักมาด้านหลังนะครับ โยนแล้วก็เกร็งฝ่ามือนะครับรอบนึงครับครับนะ ดูนะครับ
งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนบอกวิธีการเสิร์ฟวอลเลย์บอลลูกมือบนมาพอสังเขป ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษแล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม